เอ้ยมาทำอะไรเนี่ยไม่มีเงินให้นะ
โอ้โหไม่ได้มาขอตังค์ ออกมาหาก่อนคิดถึงเลยมาหา
เงินไม่ออกมา
ขอถ้าเรื่องเงินไม่ออกมาออกมาก่อนมาคุยกันก่อนมาหาคิดถึงเฉยๆโอ้
มีเงินแล้วมันไม่มีเงินเหมือนเดิมแล้ว
ก็ออกมาคุยกันดีๆโอ้โหมาคุยกันผ่านกล้อง โอ้ดูสภาพดีพี่
เฮ้ย
โอ้
ไม่มีเงิน
ไม่ได้มาขอตังค์
โอ้มีคนมาหามีเรื่องเงินเลยนี่ด้วย
ใช่ไหม
เออ
ไม่ให้ไปกรุงเทพมาไปทำอะไรมา
โอ้ทีเด็ดเลย
เอาแดดไปทำอะไรอย่าว่าขายไปเร็วทีวี โอ้โห
มีตังค์ขายจริงนั่งให้ถ่ายดูให้เขางงว่ามันทำไม
อ๋อ แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนเราต้องเรียกอย่างนี้
อ๋อ
ช่วงคนเรามีขึ้นมีลงไงอันนี้
เออเป็นขึ้นหมดเออขึ้นมีลง
ถ้าจอดอยู่บ้านผมเฉยๆเติมน้ำมันขี่ผมได้ประโยชน์ไหมไม่มีทุนถ้าเอามาจอดกับพี่
ไม่มี แล้วก็ไปให้คนอื่นเช่าขับ
ฮะ
ไม่ให้คนอื่นเช่าขับ
ไม่ได้จอดอย่างนี้เลยดีแล้ว
มันไม่แปลงอย่างอื่นอันนี้ แปลงนี้มันแปลงพวกกันไม่ได้
แปลงพวกกันดีเละสนุกดี
โอ้
ดูอะไรนี่รถเต็มบ้านอ๋อไอ้ที่จะจอดเรียงๆนี่คือหมดเลย
พวกแปลงสินทรัพย์นี่แหละพวกแนวนี้แหละ
อ๋อพวกนี้ที่ชอบ
พอแล้วไม่ค่อยออกจากบ้านเลยติดกล้องใครมาดูเลย
พวกกัน ติดเข้ากันอ๋อไม่คุยเลยคือ
มีหัน คนหันกล้องคุณกว่าแล้วใครมาสมมติมันมีหลายอย่างนะมามีบางทีเป็นเหมือนเสียมาก็มีมา
อ๋อไอแบบขอติ๊กเกอร์นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่ไหม
อ่ะ
หันเนี่ยหันซ้ายขวา
อ๋อ
ก็คุย ไอ้ผมไม่มีเงินให้เด้อ
ผมก็บอกเขาเลย โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับผมวันนี้ก็อยู่ที่นี่ บ้าน ท่านสุลต่านบุรีรัมย์นะครับผมซึ่ง ไม่ได้เจอพี่โอมมาประมาณโอ้โหเป็นเดือนนะบอกเลยตั้งแต่แข่งรถเสร็จอะนี่เพิ่งเจอกันนะครับผมเพิ่งกลับมาเจอกันอีกครั้งเนี่ยนี่จะพาไปดูจ้าอยู่ไหนก็ไม่รู้บ้านเงียบๆนะครับผม ซึ่งเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดไม่รู้ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ก็นั่นแหละครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วใครมีคำถามอะไรอยากถามพี่โอมนะครับก็ถามกันเข้ามาเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะ มานั่งตอบให้ใน EP หน้านะครับผมส่วน EP นี้เดี๋ยวพาไปดูทำอะไรกันอยู่ไป เอ้ยได้ยินแต่เสียงว่ะ ไฮเทคเว้ย น้อง ไฮเทคว่ะบ้านมีกล้องแล้วไม่ให้เข้าบ้านไม่ให้ใครเจอแล้วนี่
เอ้ยมาทำอะไรเนี่ยไม่มีเงินให้นะ
โอ้โห ไม่ได้มาขอตังค์ ออกมาหาก่อนคิดถึงเลยมาหา
มาทำอะไรเนี่ยเอาดีๆ
อ๋อ
เงินไม่ออกมา
ขอถ้าเรื่องเงินไม่ออกมาออกมาก่อนมาคุยกันก่อนมาหาคิดถึงเฉยๆโอ้
มีเงินแล้วมันไม่มีเงินเหมือนเดิมแล้ว
ก็ออกมาคุยกันดีๆโอ้โหมาคุยกันผ่านกล้องดูสภาพดีพี่
เฮ้ย
โอ้
ไม่มีเงิน
ไม่ได้มาขอตังค์
โอ้มีคนมาหามีเรื่องเงินเลยนี่ด้วย
ใช่ไหม
เออ
นี่ครับน้องๆพี่ก็จะให้ดูนะครับอันนี้รถพี่เข้าโครงการเรียบร้อยนะครับเป็นโครงการแปลงสินทรัพย์ให้เป็นเงินนะครับผมแต่
โอ้เสียวที่หมายเลยมาแต่ละคนดูอะ คนมันมีเงินด้วยเต็มเลยด้วย
จอดเลี้ยงเงินกระจุย
เลี้ยงเลยโอ้ไม่มีตังค์แล้วมีแต่ให้คนอื่นเขาเฮ้ยถึงว่า
คิดถึงมาหาเป็นไงสบายดีไหม โอ้ห้องดู
เจ้ากี่บาท
รักเหมือนเดิม ไม่ได้มาเอาตังค์มาหาเฉย
ให้อยู่แล้วไม่ยากหรอก
ไม่มาหาคิดถึง
นี่พี่ไปดูรถด้วยนี่
ไม่ไปกรุงเทพมาไปทำอะไรมา
โอ้ทีเด็ดเลย
เอาแดดไปทำอะไรอย่าว่าขายไปแล้วสิวิ โอ้โห
มีตังค์ขายจริง
อ๋อ ไม่คันนั้นผมจำได้ว่าพี่เขาอยากซื้อไว้ไปตั้งนานแล้วใช่ไหมคันนั้นอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาก็ไปก็จำได้อยู่ก็เคยบอก
ไม่ได้ไปด้วยกันไหม
ไม่ได้ไปด้วยกันแต่จำได้เคยไปบ้านแกดิใช่บ้านแกไหมที่เราไปเอาแดด
เอ
อีกคันหนึ่ง ก็ไปด้วยกันดิ
อ เนี่ยเขาก็เลยให้ไปทำให้หมด
อ๋ออู้นานเหมือนกันเนาะ
เออ
เอารถมาทำ
ไม่หมดไปเยอะเลยแต่ขายไม่แพงเลย
ก็ขายมันขายรถ
ไม่มีตังค์จะขายเอาจริงเลย
ดอ
เอานั่งคันนี้นั่งคันนี้
นี่
นั่งให้ถ่ายดูให้เขางงว่ามันทำไม
แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนเขาต้องเรียกอย่างนี้ ช่วงคนเรามีขึ้นมีลงไงอันนี้
เป็นขึ้นหมดขึ้น
ถ้าจอดอยู่บ้านผมเฉยๆเติมน้ำมันขี่ผมได้ประโยชน์ไหมไม่มีทุนถ้าเอามาจอดกับพี่
ไม่มี แล้วก็ไม่ ไปให้คนอื่นเช่าขับ
ฮะ
ไม่ให้คนอื่นเช่าขับ
ไม่ได้จอดอย่างนี้เลยดีแล้ว
มันไปแปลงอย่างอื่นอันนี้ก็ แปลงนี้มันแปลงพวกกันไม่ได้
แปลกพวกกันดีเละสนุกดี
โอ
ดูอะไรนี่รถเต็มบ้านอ๋อไอ้ที่จะจอดเรียงๆนี่คือหมดเลย
้ พวกแปลงสินทรัพย์นี่แหละพวกแนวนี้แหละ
อ๋อพวกนี้ที่ชอบ
พอแล้วไม่ค่อยออกจากบ้านเลยติดกล้องใครมาดูเลย
พวกกัน ติดเข้ากันอ๋อไม่คุยเลยคือ
ไม่งั้น กดหันกล้องว่าแล้วใครมาสมมติมันมีหลายอย่างนะมามีบางทีเป็นเหมือนเสียมาก็มีมา
อ๋อไอแบบขอติ๊กเกอร์นี่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
ส่วนมาก
อ่ะ
หันเลยหันซ้ายขวา
อ๋อ
นี่ก็คุย ไอ้ผมไม่มีเงินให้เด้อ
อ๋อก็บอกเขาเลย
บอก
มา โอ
เก็บถ้าเก็บก็ห้อยไว้อย่างเดียวถ้าเก็บก็ห้อยมาไม่ให้ก็มาเลย
้ อ๋ออะไรนี่ต้นไม้อะไรเต็มบ้านพี่ทำอะไรทุกวันนี้
อ๋อ พอแล้วพักเดี๋ยวคงจะเริ่มกลับปีใหม่
ยังซื้อขายรถเหมือนเดิมอยู่ไหมนี่
ซื้อเอ้ยวันนี้มาลงหลายคันด้วยเดี๋ยวปีใหม่เดี๋ยวจัดเต็ม
ไปต่อราคาเขาเหมือนเดิม
กดเหมือนเดิมล่าสุดไปกรุงเทพก็กดแล้วเขาไล่มาอะไร
โอ้พี่ถามจริงพี่ต่อราคารถน่าเกลียดขนาดนี้พี่ไม่กลัวเขาด่าบ้างนี่
เลยล่าสุดนี่ก็ไปกับคือก็กลัวเขาด่าไหมนี่หายข้องใจเลยวันก็ไปกรุงเทพมานี่คือไปร้านที่รับซื้อรถเหมือนกันไปถามว่าเวลาซื้อรถนี่ต่อราคาไหมเพราะผมเห็นคุณโอมคุณต่อธรรมดาร้านผมนี่
อ่า
ต่อหนักกว่าคุณนี่
อ๋อมีอย่างงี้อีก
แค่ผมไม่ถ่ายคลิปลงเฉย
ก็เขาไม่ใช่เขาเราทำเป็นคอนเทนต์
ถ่ายคันนี้ด้วยถ่ายคันนี้ด้วย นี่ดำๆหน่อยว่า
เท่าไหร่นี่เอาดูด้วยตาเปล่าเอาประเมิน
โอ้เอานี่คันนี้มาแปลสีส้มเป็นเงินใช่ไหม
ประมาณเท่าไหร่ถ้าขาย
แปลไปเดี๋ยวโคตรคุ้มเลย
<laughs>
แปลไปเท่าไหร่แปลสินทรัพย์เป็นเงินเท่าไหร่
70,000 กว่าแล้วตอนนี้
โคตรคุ้มไหมล่ะ
ก็คุ้มก็
พี่จะขายกี่บาท
ไม่รู้ไม่ต้องขายอันนี้เก็บไว้
เอาโอ้โหแปลไปดูแล้วกว่าจะมาเอาเดี๋ยวนึงตายไปเอา
โอ้โหพูดคือว่าบาปผม
แล้วเล่มพวกอะไรก็ เล่มก็ไม่เอามาไว้
อ๋อเลมีโอ้เอามาเดี๋ยววันนั้นแต่ไม่ได้ถือลงให้พี่
ไม่เอาเขาดูตายไปก็ขาย
พวกกัน อ๋อ
สะอาดเป็นอะไรไปรถเลขโค้งเลขเครื่องไม่ตรง
เฮ้ยพี่ โอ้โหตรงทุกอย่างรถผมว่าบาป
มีอะไรอ่ะจะมาเอาเงินก็เรื่องอะไรก็ไม่
คิด ไม่ได้มาเอาเงินคิดถึงมาหาเฉยมาเล่นด้วยคิดถึงไม่เจอนาน
พี่
ว่าจะมาชวนทำโปรเจกต์
อะไรอีก
ซื้อพี่ไงทำต่อไง
เฮ้ยทำอะไรดีวะ
ทำสีใหม่เราเอาไปจอดทิ้งไว้นี่สีโครงสีอะไรพี่บอกผมผมยังลืมเลยนี่
อ่ะยังไม่เสร็จอีกเลยเนี่ย
เสร็จแล้วเขาพ่นรองพื้นแล้วแต่คือ
โอ้โห
ยัง พ่นรองพื้นเสร็จแล้วแต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาสีดำหรือสีเทา
ตั้งนานเพิ่งลองพื้น
เอาสีอะไรดี
ไม่ดูเหรอ
แต่ชุดสีใส่ชุดสีเก่าอะไรก่อนขี่ NGO ก่อนหลัง NGO ค่อยทำเพ้นลายดีๆไม่ทันหรอกไม่งั้นมันไม่ทันจริงๆหลัง NGO ค่อยเพ้น
เออ เออต้องจัดในสักรันนะ
ใช่
มันจะพังไหมล่ะ
ไม่อู่ช่างสีเขาทำสีไม่ค่อยได้ช่วงนี้
เอาทำไมวะ
ไอ้ข้างหลังบ้านนี่เขาว่า
โอ
<laughs> ฟ้องกันไปทั่วแจ้งตรวจโอ้
้
นี่ล่าสุดเขาจะไปเอาไอ้เครื่องตรวจไอ้ละอองมาตรวจ
เออเออดีดีใครดูคลิปนี้ก็พอละไอ้ที่เป็นพรรคพวกกัน
ลงทุนกัน <laughs>
มาคุยกันโอ้วันไหนวันนี้พี่เพิ่งขายบ้านมาเลยวันนี้พี่เพิ่งไปขายรถมาได้ประมาณ3 ล้านหน่อยเดี๋ยวแต่เงินยังไม่เข้าเลยโอมเดี๋ยวพี่เอารถ
อืม เอาจักหน่อยไหม
ไม่พี่ก่อนไปสัก
<laughs>
3,000 30,000ไปเดี๋ยวพี่ขายรถเงินรถได้ก็เดี๋ยวพี่ให้คืน
โอ้ พวกกันต้องงี้แหละไม่เป็นไร take care
สรุปว่าก็นั่นแหละพิษกันจ่อย
เฮ้ยอยู่ว่าเพิ่งตื่นนอนเถอะเว้ย
ตื่นซิงก็เพิ่งมาจากกรุงเทพ
โอ้โห ดูนาฬิกาครับบ่าย 2ครับน้องๆเพิ่งตื่น
โอ้ก็พักหน่อยไปถ่ายคลิปมาตอน
ไหนช่องบินมายังช่องกลับมายัง
คลิปเพิ่งปล่อยคลิปไปเฮ้ยไปดูคลิปล่าสุดรู้ไหม พี่ไปงานศพทวดมา
เป็นไร
ไปดูเอ๊ะทำไมแกชื่ออย่างนี้นามสกุลงี้วะสรุปทวด
ชื่ออะไรแกชื่ออะไร
ไอเป็นนามสกุลอะไรเดี๋ยว เกี่ยวทางประเทศลาว
อ๋อไม่ใช่คนไทย
ถามไป ถามมา
เป็นเอเย่น
เป็นเอเย่น
<laughs> ไม่ใช่เอาดีๆเอา
ใช่ ถามไปถามมา ทวดก็คือเป็นแม่ของ ปู่นี่ก็เป็นพ่อของพ่อ แม่ของปู่นี่ไม่ใช่คนไทยเป็นคนประเทศลาว
อ่า อ๋อต้นตระกูลเอาง่ายๆเหมือนต้นตระกูลเป็นคนลาว
มาจากประเทศลาว
คือพี่มีเชื้อลาวว่างั้นเถอะ
นครจำปาสักแล้วเชื้อลาวนี้เป็นเชื้อราชวงศ์เหมือนกันเฮ้ย
ว่าเฮ้ยว่าเร็วเห็นไหมผมมองขาด
เห็นไหม
มียาจก <laughs> ไม่ใช่
ใช่ ขี้ยาธรรมดาเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่เปิดดูแล้วแกว่าพวกเรานี่เป็น
อ๋อ
มีเชื้อ
ว่าครอบครัวมีเชื้อราชวงศ์ทางลาว
ราชวงศ์อะไร ก็เลยเปิดดูแกเปิดรูปดูเป็นรูปคนแบบอยู่ในวังอะไรสมัยก่อนเป็นรูปขาวดำเมื่อประมาณ100-200
อ๋อ
ปีที่ผ่านมา
เหมือนต้นตระกูลนับไปย้อนไปกี่ปีประมาณคิดว่า
ประมาณว่า แกว่าแค่ประมาณ150 ปีพอ
150 ปีโอ้โห
เพราะว่าพ่อของปู่เอ้ยแมนบอกว่าพ่อของ
อาจจะเรียกไม่ถูกอะบางทีหลงๆว่าง
ตอนนี้พี่มีปู่ตายแล้วพ่อของปู่
ปู่ตาย พ่อของปู่อีก
เนี่ยมาจาก นั่นแหละ
ออกมาจากลาว
ราชวงศ์มาหนีมา
อ๋อ
แล้วก็ มาได้กับเมีย ของ เมียแกแหละเมียแกก็เป็นแม่ของปู่
อยู่ที่ไทย
ที่ไทย
อ๋อ
แล้วคลอดออกมาเป็นปู่ปู่ก็ได้ลูกเป็นพ่อพี่พ่อพี่ได้
ไล่ไล่ลงมาก็กลายเป็นพี่ว่างั้นเถอะ
ใช่นามก็คือเป็นราชวงศ์เลยเราก็มีลูกหลานมาตอนงานศพมีพระราชเพลิงศพเหมือนกับ
โอ้
เฮ้ยเป็นแบบเข้ามาแบบทำพิธีงานศพให้
อ๋ออันนี้คือไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย
ไม่รู้เขาก็พูดทวดพูดให้ฟังทวดคนสุดท้าย
อ๋อทวดเล่าให้ฟัง
สรุปเรียกพี่โอมไม่ได้ต้องเรียกหลวงโอมเลย
หลวงโอมเออต้องเรียกหลวงโอม
ต้องเรียกเลยหลวงทอกเอ้ย
หลวงตอก หลวงต่อ
หลวงต่อ
หลวงต่อหลวงต่อ
หลวงกดหลวงกด
หลวงกดโอ้โห
เอ้ย
ไม่น่า
โอ้มีแต่ชื่อเสียเลยว่ะ
แต่ก็นานมาแล้วก็คือเรื่องมานานมาแล้วก็คือแต่ไล่ดูก็อาจจะเป็นอย่างนี้
ใช่โอ้โหยัง งงเอานี่เพิ่งรู้เลย
โอ้โหสุดยอด
คือใครมาที่ไปต้อง
เฮ้ยอย่างนี้ต้องไปลาวแล้วเราต้องไปเที่ยวลาว
เนี่ยก็ไปไอ้พระกรจำปาสักนี่
เอ้ยเดี๋ยวผมไป
ล่าสุดมีคนคอมเมนต์มาพี่ผมมาจากอยู่ประเทศลาวเลยผมนามสกุลเหมือนพี่เลย
ใช่ไหมนามสกุลเลย
แต่มันจะมีนามสกุลลักพ้าลักที่จริงลักพ้า ที่จริงย่านี่จะเป็นนามสกุลลักพ้าแหละแต่ว่าได้ผัวเป็น
ก็เลยได้เปลี่ยนนามสกุล
ได้ผัวใหม่อีกเป็นคน เปลี่ยนมาอีก
ใช่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะใช้นามสกุลผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่เลย
ใช่
อืม
ก็คือนี่แหละทางนั้นเขาบอกผมนามสกุลลักพ้าอะไรเนี่ยเหมือนกันเลยว่า
อืมคือนามสกุลเดียวกันกับพี่อยู่ลาว
เอ้ยไม่ใช่เป็นญาติ เฮ้ยญาติเยอะเถอะวะ
โอ้ยมันก็เยอะอยู่แล้วเลยพี่เราเอ้า
ไม่ใช่มีทั่วโลกเลยว่าไม่ใช่อยู่พวก จีนพวกเกาหลีไต้หวันอะไรก็มีป่ะ
อาจจะมีไปทั่วก็ได้บางทีคนเรามันแพร่เนี่ย
ไม่ใช่พี่เป็นแบบเครือข่ายพวกคิมจองอึนนี่วะอาจจะเป็นพวกพ่อเขาเป็น
แพร่พันธุ์ไปเยอะ เผด็จการ ช่องผมจะบินไหมน้อนี่
พวกคิมจองอึน ไม่ใช่อาจจะเป็นไม่ได้มันเป็นไม่ได้หมด
เอออาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ตอนนี้กำลังตามหาอยู่
ตามหาญาติ
ใช่
ผมก็เป็นญาติพี่เลยงั้น
ญาติไรมันเขาจะลำบากเอาแต่ตังค์เลย
<laughs> เอาเป็นไงสบายดีไหมทุกวันนี้
เยอะ สบายดีอยู่เงินไอ้มีก็ไปหา
ในสวนแล้วโฮมสเตย์เป็นไงโฮมสเตย์
เดี๋ยวปีใหม่เริ่มทำเลย
ตอนนี้ยังทำทางเข้ากันถืออู
ทำเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยล่าสุดนี่ต้นไม้มาเตรียมไปปลูกไปช่วยหน่อยไปไม่ใช่ไปแต่เล่นไปแต่อะไร
ผมไปอ่ะมอง เอาตั้งใจไปเล่นน้ำอย่างเดียว โอ
เฮ้ย้ เดี๋ยว นี่ของโปรดเลย
อะไรพี่ ซาลาเปาแช่เย็น
นี่ไม่เขาไม่ใช่อันนี้ FC ซื้อให้ไปเดินที่เยาวราช
ไปเดินที่เยาวราช
ไปที่เยาวราชเดินไปเดินไปเลยแล้วแหละผมเห็นจะมีใครรู้จักไหมเมืองเยาวราชจะมีแต่พวกคนจงคนจีนเนาะช่องหวังไงชี้ช่องมาเดินไปมันคนจีนคนไทยสักพักเดินมาแล้วก็เดินลังสั่งอะไรกินเดินมากอดคอเลยเฮ้ย อ้าวโอซาชิ เขาดูครูอยู่เขาดูครูอยู่ อะไรครับผมดูชอบครูอยู่นะคุณชอบไปต่อราคาเขาชอบไปโกงราคาเขาใช่ไหม ใช่ครับผมก็เป็นการแสดงครับคุณนี่กลราคาได้สุดยอดเลยผมชอบคุณมากเลยผมขอถ่ายรูปคุณโอ้ตัวจริงหล่อมากเลยนะ
<laughs> ลูกครึ่งจีนเหรอ
เราก็เลยถามเอาคนที่ไหนเนี่ยอ๋อผม คนไอ้แถวตากเอาตากไม่พูดงี้โอ้คนไอ้กะเหรี่ยง
อ๋อเป็นกะเหรี่ยง
เป็นกะเหรี่ยงไปทำงานอยู่ตรงนั้นแถวคนจีนเลยเอางี้แถวเส้นนี้เดี๋ยวผมพี่โอ้อยากกินอะไรผมจะเลี้ยงหมดเลยเนี่ย
อ๋อ
ผม
FC
ทำงานตรงนี้กินมาซาลาเปาผมซื้อให้กินเลยเอาเนี่ยโอ้นี่ซื้อมาให้ซาลาเปามาประมาณ3 กล่องเนี่ย ทั้งใส่เค็มทั้งอะไรอ่ะโอ้เนี่ยร้านผมทำงานตรงนี้เดี๋ยวผมจะงะจะที่นั่นพี่ให้พี่โอมแบบพิเศษเลยตรงนี้คนธรรมดากินนะเดี๋ยวผมให้พี่โอมไปนั่งกินแบบพิเศษเลย พากูนั่งเดินไปหลังโอ้ จัดโต๊ะจัดโต๊ะเลย จัดโต๊ะให้กูนั่งข้างกับเตาแก๊ส
อ๋อนี่คือพิเศษ คือที่มันอาจจะนั่งอยู่แล้ว
เตาแก๊ส พิเศษเลย เรา นี่คือพิเศษแล้วครับนี่พิเศษเลยว่าคนธรรมดาพี่โอมนั่งกินนี่ ดูเขาจริงจังมากให้นั่งข้างกับแก๊สสักพักนั่งอยู่หนูตัวเท่า วิ่งเต็มขา คือมันเป็นเมืองที่แบบ มันเป็นหนู
เอาง่ายข้างหน้าดูสะอาดอะแต่หลังร้านนี่ผมว่าอาจจะมีหนูคือเมืองมันใหญ่อะหนูต้องใหญ่แน่นอน
แล้วหนูไม่ใช่ตัวแบบหนูบ้านเราวิ่งนะ
อ่า
หนูเท่าหัวคน
เมืองมันใหญ่
วิ่งฟักเดี๋ยวมีคลิปอยู่ถ่ายมาเฮ้ยกูแต่อันนี้คือที่พิเศษนี่คือที่พิเศษเลยอันนี้นี่หนูวิ่งไปมันก็จะพี่โอมกินข้าวไม่หมดพี่โอมโยนซาลาเปาให้หนูกินเลย
ให้หนูกินเลยโอ้โห เลี้ยงแม่งอย่างนี้เลย
แล้วหนูจะมันจะไม่กัดกูเหรอแล้วหนูจะไม่กัดผม หนูที่นี่เชื่องมากเชื่องเหมือนหมาเหมือนแมวเลยพี่โอมนั่นเลย
โอ้โห
เราเฮ้ยแม่งมันเป็นไปได้วะสักพักนั่งกินเลยหนูมาประมาณ20 ตัว
นั่งรอ
วิ่งมากองลูกค้ากูเกิดมาไม่เคยเห็น
โอ้ตัวใหญ่ด้วยเนาะแต่ผมยอมรับ
เกิดมาแบบเราเคยเห็นหนูเราก็บ้านเราเห็นหนูแม่งดักเอาตัวไอ้เครื่องดักหนูมาดีดตรงตั้งว่าไอ้เครื่องดักหนูบ้านเราไม่น่าจับไอ้หนูพวกเฮียนี่ได้
อ่า ไอ้กรงไอ้สี่เหลี่ยมอะไม่น่าใส่ได้หรอก
นึกภาพเอาหนูใหญ่กว่าแมวหนู20 ตัวกับแมวตัวนี้2 ตัวเหมือนแบ่งพวกกัน
แมวหนี
แมวไม่กล้า แมวมารอกินอาหาร
แต่มันใหญ่จริง
ปกติบ้านเรา แมวมาพวกแมวพวกหมามาเกาะตามโต๊ะไม่ตามโต๊ะมารอกินอาหารอันนี้แมวมาดักเลย
ไล่หนู
หนูใหญ่กว่าแมว
อันนี้หนูมารออาหารไม่ใช่
โอ้เกิดมาก็เลยโอ้โหเราโอเคสรุปว่าวันนั้นไม่ได้กินเรากินเรา โทษนะเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายคลิปต่องั้นพี่โอมก็กลับมากินข้าวกับผมนะเดี๋ยวผมจะเลี้ยงพี่โอมอยากกินอะไรพี่โอมเดินไปต้นนี้เลยแล้วก็บอกว่า
ชื่ออะไรเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไร
ชื่อเสก
อ๋อเสก
ชื่อเสกเป็นคน กะเหรี่
กะเลียง
ยงพวกมอญนี่กะเหรี่ยงนะกะเหรี่ยงแหละทางต่าง ตอนพวกอะไรเงี้ยแล้วบอกนั่นแหละ
อะไรพวกนั้นอ่ะ
ก็เลยบอกพี่โอมอยากกินเลยเนี่ยเช่นนี้ผมทำงานมาเลยผมจะเป็นไกด์พี่โอมเองเราโอเคครับผมก็เลยได้เดินหนีจากเข้าไปต้องขออภัยด้วยที่ไม่ได้กินเพราะผมกลัวหนู
<laughs> กลัวหนู
ถ้าจัดให้ผมนั่งแบบที่ปกตินะผมนั่งกินเลยแต่ไปจัดแบบพิเศษเกินพาผมเดินไปหลังไปนั่งทางเขาแก๊สบางทีแบบแก๊สหมดก็มานั่งเปลี่ยนแก๊สตรงผมอยู่โยมต้องเอาขาออกแล้วพอเอาแก๊สออกหมุนแก๊สตรงนั้นแหละ
โอ้ที่พิเศษ
หนู ก็รอกินหนูก็กินเราก็นั่งกินไอ้
สำหรับอ๋อ
ขนมจีบซาลาเปา เราก็สงสารหนูแล้วเราก็ให้ชินกับหนูเนาะกูปกติตีนลงพื้นก็ตีนนั่งบนเก้าอี้เงี้ยนะ ก็โยนพวกอันนี้ให้หนูกินก็เหลือกลับมาให้เนี่ยที่จริงมา 3-4 กล่อง
อ๋อ
กิน2 ลูกที่เหลือให้หนูแดกหมดเลย
ให้หนูหมดเลย
กูสงสารหนู
รอบใหม่ไงเป็นอะไรใหม่ๆที่เราได้
ก็โอเคก็ดีทำแบบ
ถ้าเป็นบ้านเราหนูมันกลัวมันวิ่งหนีใช่ไหม
วิ่งอันนี้หนูชิน
หนูชิน
เพราะว่าคนแถวนั้นก็ที่ดูคลิปเขาว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่บ้านผมแบบไม่ธรรมดาจริงแล้วให้ผมไปนั่ง
เออ คือถ้ามันเห็นนี่มันวิ่งหนีเราแบบ
ถ้าเป็นหมาเป็นแมวมานั่งรอบโต๊ะผมก็โอเคผมโยนข้าวให้มันกินปกติอันนี้หนู20
เออ เออ
ตัวเป็นทั้งหนูเป็นหนูมันปกติเราเห็นพวกแมวพวกหมาพวกอะไรเป็นหมาขี้เรื้อนอันนี้หนูขี้เรื้อน
หนูขี้เลือนก็มี
หนูทั้งหนูขี้เรื้อนหนูหลังอานเลยมั่วซั่ว
โอ้โหคือครบสายพันธุ์
ไอ้เหี้ยแทนหมาเลย
โอ้
โอ้กูละ
เหมือนแทนหมาจรเลยใช่ไหม
โคตร แต่ว่าก็เท่ดีมันแบบเปลี่ยนคือเมืองที่เราไปเดินเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นแบบเหมือนเมืองจีนเลยไปเหมือนหรือคนละโลกเลยปกติเราอยู่บุรีรัมย์เนาะจะเห็นพวก คนเอาจริงก็จะเป็นแบบพวกคนชอบขอทานเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบ เป็นทรงธรรมดาที่เราไปที่นั่นนะจะเป็นพวกขอจานมันคนเจ๊กคนจีนเฉียงกัวแต่เฉียงกุ้ยตึงเฉียงหยองอะไรนะประมาณขอตังค์บางคนเป็นคนแล้วขาขาดแต่เป็นคนทรงคนจีนนะเพราะย่านนั้นเหมือนเราไปย่านเมืองจีนเลย
อ๋อ อืม ใช่ใช่ก็เป็นย่านจีนเลยแถวนั้นอ่ะ
ใช่เราไปเจอ FC เราคราวนี้เดินจากผ่านไอ้คนมอญนั้นเสร็จไปเจอลุงคนหนึ่งเดินเข็นรถมา เนี่ยมันเลยเดิน เกียร์มองคุยแปลกเดินมา ใช่ที่มาจากบุรีรัมย์ไหมเฮ้ยเฮียมีคนรู้จักอีกโคตรงงกว่าเดิมอีก
เราต้องแอบดีใจไหมแบบมีคนรู้จักผม
ก็เฮ้ยเฮียมีรุ่นนี้รู้จักรุ่นนี้ไม่อายุน่าจะไม่ต่ำกว่า60
แอบดีใจ
ปีไหม55ไป
โอ้55ยังรู้จัก
55 60เข็นรถมาเลยเจ๊หลงอะไรแล้วเจ๊กงเจ๊กงอะไรขี่มาโอ้โห ผมดูคลิปอยู่ครับตอนนั้นเรายังนั่งอยู่ตรงเตาแก๊สอยู่นะ
เออ
ยังนั่งไอ้ตรงเตาแก๊สกำลังจะออกมาแล้วแกเข็นรถมาแกก็ครับครับใช่ครับเราก็แกเข็นตะเลิดไปแล้วแกคุย สักพักก็คุยกับไอ้แพนไปแล้วมีรุ่นนี้รู้จักเราด้วยเหรอสักพักแกเดินกลับมาเอาขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยมาขอถ่ายรูปมาผมดูรูปคลิปคุณทุกคนเลย กดชิบหายเลยนะรถเนี่ยกดชิบหายเลยก็ชอบจริงๆทำไมกดขนาดนั้น
ความเป็นจริงมันก็ต่ออย่างนั้นอยู่แล้ว
ไม่ขอ นึกว่าขอติ๊กกงติ๊กเกอร์มาชอบว่าเรากดเราเนี่ยไอ้รถเข็นอ่ะผมขายข้าวข้างหน้านะแกขายข้าวอาหารตามสั่งหน้าถ่ายคลิปมาอยู่ไปดูช่องเลยแต่ถ่าย
อ๋อ
แกก็เดี๋ยวถ้าไม่ถ้าซาลาเปาไม่อร่อยนะเดี๋ยวไปกินข้าวร้านผมเนี่ยแหละก็เลยได้ไปกินข้าวร้านแกต่อ
อ๋อแต่ซาลาเปานี่ให้หนูกิน
เลยเนี่ย ให้หนูกินหมดเลยนี่ก็เรื่องมาแค่นี้แหละแต่อร่อยแต่อร่อยอร่อยจริง
อร่อยจริงเห็น
จำไม่ได้ชื่อร้านอะไรแต่ว่าถ่ายคลิปไว้ให้อยู่ ก็เลยไปกินข้าวร้านแกก็อ่ะถ่ายคลิปให้ผมหน่อยเห็นถือกล้องถ่ายมาถ่ายให้ผมหน่อยมาอ่ะก็ถ่ายแกโอ้เดี๋ยวผมดูคลิปเอาทุกลุงมาจากที่ไหนเนี่ยโอ้ผมมาจากไอ้น้องกีเอ้าคนบุรีรัมย์
โอ้คนบุรีรัมย์อีก
แต่อยู่แถวนั้น
อืม
เดี๋ยวทำกะเพรากินเลยมาผม MC วันนี้เดี๋ยวผมทำกะเพราให้กินแบบพิเศษเลย
รถเข็นอาหารตามสั่งเหรอ
เป็นรถเข็นแล้วก็ผัดบุญนั่นเลยรถเข็นเคลื่อนย้ายได้แกก็ผัดกะเพราโอ้ทำอร่อยรสชาติสุดยอดเลยแกก็ให้นั่งข้างหลังอันนี้เนี่ยตกนั่งข้างหลังรถนั้นผมเลยแบบไม่ปกติไม่ให้ใครนั่งเลย
อืม
ข้างหลังรถดิหนูอีกประมาณ30 ตัว
<laughs>
ยังมีลูกที่พี่ถ่ายนั่งกินข้าวโรงเรียนผมแต่ไม่ได้ถ่ายหนูเฉยเดี๋ยวเขาว่ามันสกปรกเลยแต่ไม่สกปรกคือมันเป็นเรื่องปกติที่นั่นเลย
คือเป็นย่านหนูใช่ไหม อ่า ใช่ ใช่มองให้เป็นเรื่องปกติดีกว่า
หนูวิ่งแบบปกติหนูแต่หนูใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่านี้นะวิ่งเดินไปเดิน
เออผมเชื่อผมเคยไปอยู่ใหญ่ใหญ่จริงอันนั้น
ชอบวิ่ง เคยไหม ก็ได้นั่งกินกันเท่ากับวันนั้นได้กินกะเพราไม่ได้กินเอง เคยก๋วยเตี๋ยวอะไรเขาหรอกได้กินกะเพรานั่งกินข้างหนูแหละหนูแล้ว
ดีแล้ว
คนรอบข้างก็มอง ก็เฮ้ยหรือว่าแปลกว่าคนไม่ก็นั่งกินมีเรานั่งกินนั่น
ออกไปเปิดโลกบ้างงี้แหละดีแล้ว
สุดยอด มีเรื่องเล่าเยอะมีอะไรอยู่เยอะต้องไปดูในช่อง
นี่แหละผมบอกให้พี่หาไปเที่ยวบ้างพี่หมกตัวอยู่แต่บุรีรัมย์
มีตังค์ไง
โอ้
ถ้ามีตังค์ก็ไปมันมีตังค์มีแต่คนออกมาแปลสินทรัพย์ไปแล้วนี่เราจะไปแปลกับใครคะเนี่ย
เดี๋ยวก็มี
ตอนนี้สินทรัพย์อยู่กับเรา
เยอะอันนี้ซุกไปอีกก็เยอะ
เยอะในกะไม่รู้ทิ้งไอ้เกิดมึงไปไหนวะเนี่ย
ยังเปิดร้านอยู่ไหมนี่ทุกวันนี้
แล้วปีใหม่ทำใหม่หมดเลยคราวนี้เดี๋ยวจะมี การลงรถก็คือมีทั้งมือหนึ่งมือสองลูกค้าเนี่ยมาซื้ออย่างงี้เดี๋ยวมีผ่อนด้วย
ก็คือจะเปิดเป็น
ใช่มีจัดไฟลงไฟแนนซ์ได้
อ๋อ อย่างนี้ผมจัดต้องได้พิเศษนะ
ได้คราวนี้รถใครที่ใคร
ดาว 0%
ซื้อไปเนาะวันนี้แบบผ่อนเสร็จอยากมารีไฟแนนซ์กับเราก็ได้ เราจะเป็นศูนย์การเป็นซื้อขายเข้าไป
อ๋อคือถ้าเป็นลูกค้าเรา
เราก็จะไปแบบเป็นร้านทองเจริญพันธุ์แบบเหมือนทำแบบพยายามความฝันเองก็คิดแบบเป็นร้านแบบใหญ่ๆเป็นตู้กระจกเดี๋ยวทำ
อยากทำดีๆว่างั้นเถอะ
พอเวลาไม่เกิน2 ปีอะ
ไม่เกิน2 ปีได้เห็นแน่
จริง
<laughs> ไม่เกิน2 ปีก็ไปขายของแข่งกับแกอยู่นั่น
ไม่ แต่ก็คือเดี๋ยวน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหน้าร้านจะโอเคขึ้น
น่าจะโอเคกว่านี้
ขอเลยขอเวลา
ซื้อเลยที่ตรงนั้นอ่ะ ซื้อไปเลย
เขาขายอยู่ประมาณ300 ล้านบาท
โอ้ยเดี๋ยวไปสร้างเอาใหม่ข้างนอกกัน
กะว่า เดี๋ยวต้องไปหาซื้อที่ข้างนอก
อ่า
อยากได้เป็นที่ของตัวเองที่จริงอันนี้ไม่อยากทำอะไรมากมันไม่ใช่ที่ตัวเอง
ใช่คนเราเขาคิดอย่างนี้แหละเขาทำก่อนทำไปก่อนแต่ว่าถึงเวลาอยากได้จริงๆก็
กิน ก่อนกินก่อนแล้วแกให้เขาดูด้วยมันน่ากินจริงๆ
อร่อยอยู่ ใช่อะไรใช่อะไร
อันนี้น่าจะใส่ไข่เค็มด้วยนะแต่ว่าต้องไปเวฟหน่อยไหมเลือกกินได้เลย โอเค็มว่ะ
เอาผมกินไปเลยผมไม่คิดอะไรเยอะหรอก กินไปก็อยู่ในท้องเหมือนเดิมอ่ะหมูสับไข่เค็ม
นี่ ใช่
ใช่เก็บไว้เดี๋ยวไปห่อไปกินอยู่บ้าน
อันนี้ของฝากก็เลยของฝากก็เลย
ขอฝากโอเค
นี่เวลาคลิปถึง15 นาทีแล้วมั้งนี่ในตัดจบได้แล้วมั้งนี่
20แล้วโอ้โหให้รีบจบไปไหนคิดถึงมาหาเฉยตั้งใจมาหานี่
ไอ้ เรื่องเล่าแบบสุดยอดคนดูนี่นึกภาพออกเลยนั่นเนี่ย
ใช่
เอ๊ะไอ้ตั้งแต่ไอ้คนมอไอ้คนกะเหรี่ยงแล้วเอามาเดินมากอดคอ
<laughs> ก็มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
ไอ้เราตอนเห็นแรกๆนะคนเอาพี่เสกคนนี้นะที่เป็นคนกะเหรี่ยงเนี่ยผมก็อันนี้มีมาปล้นกูแท้มามันรับๆหล่อๆนี่ผมก็ยืนอยู่ ไม่เข้ามาทีถ้าเข้ามาไม่เข้ามาแบบทักทายเดินมากอดคอเลยมัน ตอนพอก็เหมือนสั่นๆดีดๆผมแรกผมนึกว่าดีดยาแรกที่ไหนได้ตื่นเต้นมาเจอเรา
อ๋อ เอาธรรมดามี FC
อยากกินอะไรผมเลี้ยงเรากินเลี้ยงตั้งแต่ร้านที่แกตรงยาวแกดูแลหมดเลยพี่เสกต้องขอขอบคุณพี่เสกครั้งหนึ่งครับ
อืมจัดให้เขาจัดให้
ได้ไปเจอไอ้เหี้ย ทั้งไปล่าสุดนี่ก่อนมาเนี่ยไปตีแบดแข่งเขาอีก ช่องฟ้าใสอะไรฟ้าใสไรเดอร์เขาทำ channel เกี่ยวกับการซื้อขายรถเหมือนกัน
อืม
แต่เขาจะไม่กดเหมือนเรานะ
ของเราโดนด่ายับ
เขาไม่เขาก็จะต่อบ้างเลยแต่เขาไม่ถ่ายลง
ใช่ใช่
ผมต่อแบบผมถ่ายลงให้ดูเลย
อันนั้นต่อจริงๆใช่ไหมเนี่ยในคลิป
ต่อจริง
โอ้โห
ต่อจริงไงก็ขายได้ก็ขายไงไม่ขายก็เอากลับบ้านไงก็ตามจริงแล้วเมื่อเรารถ
เออ
อันนี้ไปขายเอาเราไปขายเอาเขาตีให้เรา15,000เอาเราก็ไม่มีสิทธิ์เราก็ไม่ขายก็แล้วแต่เราไงเรื่องของเราสองคนใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วแต่ อืม
เห็นไหมล่ะ ถ้าคุณพอใจที่ขายก็ขาย
แต่ผมอยากได้คันนี้น่ะคันเขียวอ่ะ
อันนี้ของแอนออย
นี่คันนี้
เอาไปขี่
เอาไงนี่โครงการดิสหลังเริ่มดีไหมนี่
เอาไปแล้วเอามาเลย
ซื้อปั๊มมาสรุปไม่มีประโยชน์
หาเลยปั๊มมาแล้ว เฮ้ย
ไม่ปั๊มมามีแต่ซื้อมาคิด
ทำไง อันนี้ขอจัดเต็มเลยไปจัดเต็มเลย
ตกลงจะทำใช่ไหมคันนี้ไม่ขายนะเอาไม่ขายจะได้คิดโปรเจกต์ให้คันนี้
ทำ ไม่ขายหรอก เอาไปจานหลัง
สมองผม
ปั๊มบนปั๊มล่างแค่นั้นแหละ
ปั๊มหลังด้วยไหนว่าจะใส่หลังโดเรมอน
ก็หลังไงก็หลังบนล่างเดี๋ยวนี้จะทำแต่ไม่รู้จะหาอะไรจากไหนจะทำเป็นดิสไหม
อืม เยอะเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วง
ขอเป็นรถหล่อแล้วกันอันนี้
ได้ได้ห้ามขายนะคันนี้งั้นจะช่วยคิดให้
เติมเลยไหมล่ะ
โอเคเดิม
อ้าว ทำไมวะ
<laughs>
โอ้อะไรวะเนี่ยไปตังก็ไปหาตังค์เลย
โอเคเดี๋ยวรอชมนะครับผมน้องๆนี่โปรเจกต์คันเขียวได้ได้เดี๋ยวซาลาเปาเดี๋ยวเอาไว้กิน
อันนี้ให้เลยเลย เอาลูกเดียวเลยอันนี้ไว้เก็บไม่พี่กิน
เดี๋ยวพักก่อน